ปลาโลมา
กล้องมือถือมันหายไปไหน
กล้องมือถืออะ
กิฟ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 
ไหนอะ
อยู่ไหนอะเมื่อกี้เห็นนั่นไง
นั่นไง
ขึ้นมาอีกลูกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเราจะไปใกล้เดี๋ยวมันหาย
นั่นไง
เอ้ย
เอ้ยมันว่ายมาใกล้ขึ้นนะ
นางเงือกเขาเหรอ
นางเงือก
ไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
เรือมันจะเอียงทางเดียวกันหมดปะ
นั่นไงนั่นไง ไหน
อันนั้นคือปลาเข็มนะที่กระโดดไปเมื่อกี้
จริงไหมครับ
นี่คือเราจะดำกันตรงนี้เหรอเดี๋ยวปลาโลมา
พี่เราดำตั้งแต่เราลงเรือแล้วนะเราไม่ดำตรงนี้นะพี่ เราดำตั้งแต่เราเล่นชายหาดเมื่อวานแล้วอะ
ตาไวมากเลยเห็นลงมา
นี่ไงหางโลมานี่ไงหลังโลมา
หายไปแล้ว
อ้าวนี่ไม่ใช่โลมา
เสียงดังไปปะ
อ้าวนี่เขากำลังทาขา
ตกใจเราก็
นี่
พี่อ้อยจากเมาเมาอ่ะรีบลุกมาวิ่งมานะ
ได้ ได้
ใหญ่เลยลืมตัวว่าเมา
ได้หางมา
เมาเรืออยู่
ได้หางมาหนึ่งหาง
อุ้ยน่ารัก
ไม่ต้องถึงออสเตรเลียเลยเนี่ย
อะไรนะ
ได้หาง
อะไรนะ
ดูโลมาไงออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเรียกอยู่ออสแล้วใช่ไหมนั่งเรือมาไกลถึงออสเลยอ่ะ
ส่งมันกันนะ ไม่ได้ส่งเลยเราเทพเออไม่มา
ทาบีป่ะ
ส่งละ
เอาแว่นกันแดดมาคืนเฟรมบ้างวะ